สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องเอ่ย ในตัวมนุษย์เรานี่นะ ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆนะ จะบอกให้พี่น้อง ถ้าเราจะรับรู้ความเป็นจริงให้ถ่องแท้ในตัวเราเองกันให้ได้แล้วก็ เราจะต้องรู้มาถึงตรงนี้ให้จงได้เลยทีเดียว ว่าในตัวเรานี้ไม่มีความดีอะไรเลย แม้แต่สักนิดเดียวพี่น้อง เราทุกคนเป็นคนบาปอย่างดำปีกันเลยจริงๆ เรามีกิเลสตัณหา ความอยากได้ใคร่ดี ความไม่รู้จักพอ ความไม่ชื่นชมในตัวเอง แล้วจะต้องไปคิดอิจฉา หาทางจะทำร้ายคนอื่น จะต้องกอบโกยเพื่อตัวเอง เรื่อยไปจนกระทั่งความเลวอย่างสุดขั้ว สามารถจะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไร้ซึ่งมโนธรรม ไม่อับไม่อายแล้วว่าใครจะเห็นเราเป็นอย่างไร เราก็จะต้องไปปล่อยตัวตามกิเลสตัณหา เพื่อสนองความต้องการทางอารมณ์ฝ่ายต่ำ อย่างไม่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียว เพื่อให้ตัวเองได้รู้สึกว่าเต็มอิ่มในอารมณ์เรียบร้อยแล้วถึงจะพอ ถึงจะหยุด หรือจะหยุดจริงๆ ก็ต่อเมื่อหมด ไม่หมดตัว ก็หมดสิ้นอนาคต ซึ่งมันเริ่มมาจากกิเลสตัณหา ที่มีเป็นอันดับแรกในตัวเรานั้นนั่นแหละ ความไม่พึงพอใจในตนเอง เพราะไม่เชื่อในความรักที่พระมีต่อตัว และทำให้ไม่สามารถจะไปรักคนอื่น อย่างที่มนุษย์ที่เกิดมาเหมือนพระแต่แรก จะรักคนอื่นได้อย่างเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นแหละพี่น้องเอ๋ย นั่นคือกิเลสตัณหา ในตัวเราทุกคนนั้น มันดำปิดปีที่สุดเลยจริงๆ เราอย่าได้นึกว่าการที่เรามีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ชีวิต มีปริญญาอะไรก็แล้วแต่ หรือการที่เราทำมาหากินมีเงินทองมากมาย มีบ้านหลังใหญ่โต มีอาชีพการงานมั่นคง มีครอบครัวที่น่ารัก เราประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งเรื่องพวกนี้นะ ถ้าคนเขาจะเลือกลูกเขยสักคนหนึ่ง ใครเขาจะเลือกคู่ครอง หรือโรงเรียนไหนจะเลือกเด็กที่จะมาสมัครเรียนในโรงเรียนของตน เขาก็จะต้องเลือกคนที่มีคุณสมบัตินะพี่น้องเอ้ย ภายนอกเหล่านี้ เพราะมองเห็นว่าเป็นคนดี คนหนึ่งของสังคม นั่นมันเป็นวิธีการมองแบบทางโลกพี่น้องที่รัก ที่คัดเลือกเอาคนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้ในการมีชีวิตอยู่ร่วมกันตามประสามนุษย์ ที่เห็นกันได้ เอาแต่ว่าจะต้องให้มีผลประโยชน์มากที่สุด มีผลเสียน้อยที่สุด ก็จะเลือกเอาคนคนนั้นไว้ และทิ้งคนที่ด้อยกว่าไป นั่นเป็นวิธีการมองแบบคนทางโลกเท่านั้นพี่น้อง แต่วิธีการมองแบบสวรรค์นั้น ไม่ได้มองคนที่ผลประโยชน์ ที่ ใครจะทำให้กับสังคมได้อย่างเดียวเท่านั้น เพราะสวรรค์ไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไรจากคนเราอีกแล้ว สวรรค์ แค่เป็นที่อยู่ของคนที่เพียบพร้อม ด้วยความเชื่อ ความไว้ใจ และความรัก ในพระ และ ในตนเอง ในกันและกัน ต่างหาก คนที่เพียบพร้อมด้วยความเชื่อ ความวางใจและความรัก เป็นอย่างไรเล่า ก็เป็นคนที่สามารถจะรักตัวเองอย่างที่พระรักตัวได้แล้ว เพราะเชื่อไว้ใจในความรักของพระ อย่างเต็มเปี่ยม และสามารถจะไปใช้ชีวิตทั้งชีวิตรักคนอื่น รักจนกระทั่งยอมมอบตัวเอง ให้คนอื่นได้ เพราะเราต่างเป็นคนคนเดียวกัน ความสุขของคนอื่นก็คือความสุขของเรา การยอมตายให้แก่กัน จึงเป็นเรื่องปกติของคนที่เชื่อไว้ใจ เพื่อที่จะรักพระ รักตัวเอง และรักกันอย่างนี้ นี่แหละคือคนที่เพียบพร้อมด้วยความเชื่อ ความวางใจ และความรักต่อพระเป็นเจ้า ต่อตัวเอง และต่อกันและกัน แต่เรามนุษย์เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนแบบนี้ เราเป็นคนที่ไม่มีความสุขในตัวเองเลยพี่น้อง เพราะเราไม่เชื่อไว้ใจในความรักของพระที่มีต่อตัวเราได้อีกแล้ว เราหมกมุ่นอยู่แต่กับตัวเองที่ไม่เต็มอิ่มเสียที เรารู้สึกว่า ตัวเองขาดแคลนทุกอย่าง เราหิวกระหายความสำคัญในตัวเอง เราต้องการจะกอบโกยทุกอย่างเข้ามาหาตัวเรา เรารักคนอื่นไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เราไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น นอกจากตัวเราเองคนเดียว เราทำทุกอย่างในชีวิตเพื่อตัวเองตลอดเวลา เราไม่เคยนึกถึงคนอื่นทั้งนั้น ถ้าจะนึก ก็ต้องมีผลประโยชน์ตอบแทน คุ้มค่า จึงจะทำ จึงจะยอมนึกถึงได้ และยิ่งวัน เราก็ยิ่งทำตัวเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เราหลายคนไม่อับไม่อาย ในความผิดที่เราทำพี่น้องที่รัก เราคิดว่าคนอื่นทำอะไรเราไม่ได้ คนอื่นรู้ไม่เท่าทันเรา และถึงรู้เราก็ไม่กลัว เพราะไม่มีใครจะมาทำอะไรเราได้ พระก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ด้วย ชีวิตเราก็ยังปลอดภัยดีอยู่ เห็นไหม นั่นแหละพี่น้องที่รัก เราส่วนใหญ่เป็น อย่างนี้กันไปแล้ว กันไปหมดแล้ว หลายคนไม่มีมโนธรรมยั้งคิดในตัวเองเลย ทำให้เขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวกันในบาปอย่างนี้จนสุดตัวสุดขั้ว แต่ยังมีบางคนที่พอจะมีมโนธรรมหลงเหลืออยู่บ้างพี่น้องที่รัก เขาก็พยายามจะคัดง้างกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในตนแบบนี้ แต่แล้วก็สู้กับกิเลสตัณหาในตัวเองนั้นไม่ไหว เขาพยายามแล้วที่จะไม่คิดถึงแต่ตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มาก ทุกวันยังคงมีเรื่องให้ผิดพลาดตลอดเวลา เขายังพอจะรู้ตัวได้ว่าที่เขาทำอะไรลงไปนั้น มันยังมีตัวตนที่มีกิเลสตัณหาแอบแฝงอยู่ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้คิดมากเกินไปอะไร เขาไม่ได้มีมโนธรรมละเอียดอ่อนอย่างนั้น เขาก็ ยังรู้ว่า ตัวเอง ยัง ดีไม่พอ หรือ ไม่มีดี อะไรเลย และนั่นทำให้เขารับรู้ได้ว่า ชีวิตของเขา มันได้มีผู้บุกรุกที่เข้ามาครอบครองชีวิตของเขา ไปจนหมดสิ้นแล้ว ชีวิตของเขาไม่มีที่เหลือไว้ให้กับพระเป็นเจ้า และกับเพื่อนพี่น้องอีกต่อไปแล้ว เขาตกเป็นทาสของศัตรูวิญญาณรายนี้ไปจนหมดสิ้นแล้ว และเขาอยากจะฝืนเอาชนะศัตรูผู้บุกรุกชีวิตเขานี้ให้ได้ เขารู้ว่า พระเยซูเจ้าได้มาไถ่กู้เขาแล้ว เขาอยากจะร่วมมือกับพระองค์เพื่อยึดเอาชีวิตของเขา คืนมาจากศัตรูวิญญาณนี้ แต่เขาไม่มั่นใจเลย ว่าจะต้องทำอย่างไรดีกับตัวเขาเอง ที่ยังคงรู้สึกได้ ว่ามีศัตรูวิญญาณครอบครองตัวเขาอยู่ อย่างเต็มเปี่ยมอย่างนี้ เขาพยายามคิดว่าตัวเขาจะมีหวังไหม ที่จะเอาชนะความบาปในตัวเขาเช่นนี้ได้ แค่เพียงเขาพยายาม อย่างที่พระเยซูเจ้าทรงบอกเขานั้น ถึงดูภายนอก เขายังคงไม่สามารถจะเอาชนะศัตรูวิญญาณที่ครอบครองตัวเขาอยู่นี้ได้ก็จริง แต่ด้วยความเชื่อไว้ใจในพระ เขาสามารถจะมีอำนาจเหนือศัตรูรายนี้ได้แล้ว เขาสามารถจะเอาชนะมันได้แล้ว เพียงแค่เขาออกแรงพยายามตามที่พระเยซูเจ้าทรงสัญญากับเขาไว้เท่านั้น เขาได้แต่หวังว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสัญญากับเขานั้นจะเป็นจริงดังนั้น และเขาก็สู้อุตส่าห์ทำตามที่พระองค์บอกเขาอย่างนั้น ทีละวันทีละวัน ถึงแม้เขาจะยังรู้สึกว่าในตัวเขายังมีภาพของศัตรูวิญญาณที่มันครอบครองตัวเขา และมันทำให้เขามีจิตคิดอกุศลตลอดเวลาอย่างนั้นก็ตาม ข้าพเจ้ารู้ว่าในตัวข้าพเจ้านั้น ธรรมชาติมนุษย์ไม่มีความดีอะไรเหลืออยู่เลย บทจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโรม บทที่ 7 ข้อ 18 บทเทศน์สำหรับวันศุกร์เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ 29 ปีคี่ ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ